วันนี้จะมาทำขนมหวานฮะ สาคู จากต้นสาคูแท้ ส่วนผสมก็จะมี น้ำตาล เกลือ กะทิ มีข้าวโพด ขาวที่ฝานแล้ว มีเผือก แล้วก็มี หม้อใส่ ไอ แป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชา ไปสำหรับทำกะทิราดหน้า แล้วก็มีหม้อต้มสาคู มีน้ำเปล่าฮะ ส่วนผสมก็มีแค่นี้นะครับ วันนี้มะพร้าวไม่มีหาไม่ได้ ใบเตยก็ไม่มี ก็มีอะไรใส่นะครับไม่มีก็ไม่ต้องใส่ เอาแบบง่ายๆไม่ต้องยุ่งยาก กินกันแบบง่ายๆครับ สาคูแท้มาจากใต้ฮะ มาจากต้นสาคู อ่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนวิธีทำครับ เดี๋ยวจะไปต้มสาคูก่อน เอาน้ำเปล่าใส่หม้อแล้วก็ไปต้มครับ โอเคครับเราจะต้ม สาคู รอดูตอนต่อไปครับ น้ำก็เดือดแล้วฮะต่อไปจะโรยด้วยโรยสาคูสาคูฮะ โรยช้าๆแม่บ้านก็จะโรยแบบช้าๆ อ่าค่อยโรยค่อยโรยค่อยโรย เอาคนไปด้วยดิ ยังติดหรอก อ่าค่อยโรยอ่ะค่อยโรยค่อยโรยไปแล้วคนไปเรื่อย
เยอะนะ หล่นค่ะ
โรยไป นี่ใบเตยใส่โรยใส่เลย
อืม
แต่เขาเลยใส่โรยให้หมดเลยมันจะสุกไม่เท่ากัน เออคนไปมันติด ถ้าใบเตยใส่จะกลิ่นหอมมันติดใช่ไหมเนี่ย บอกให้โรยทีนิดละนิด
เหนียวเหนียวมาก
ติดเป็นก้อน ต้องโรยพี่หน่อยละหน่อยไม่ติด
อ๋อ น้ำน้อยกว่า
น้อยหรอก เห็นไหมเนี่ยมันติดบอกให้โรยคนไว้ไม่ติดแล้ว ค่อยโรยบางทีไม่ติด แล้วมันก็นั่นคนไปเออ ไปเรื่อย
น้ำน้อย
น้อยแล้ว
ยังมันอืดนะเนี่ย
ใส่น้ำร้อนใส่ก็ได้
ร้อนเหรอ
ดูสิเม็ดสาคูสุกยัง ลองบี้ดูดิ
โอ้ยยังไม่สุก บี้สุกแล้วเหรอ
ลองดู
กินเมื่อเช้านู่นหน่อยดิหญิง ช้อนช้อน
ให้แม่ลูก
ช้อนทรงสูงนะหนึ่ง อันยาวๆอ่ะ สีแดงน่ะลูก ช้อนยาวๆสีแดงเหรอ เออ
เริ่มจะสุกได้ที่ฮะต่อไปต้องใส่น้ำตาลนะครับผม น้ำตาลมาใส่น้ำตาลทรายฮะ ในบ้านให้ใส่น้ำตาลทรายลงไป ใส่ใส่แล้วคนดูชิมหวานจะหวานเกินพอละพอ คนดูก่อน มันจะหวานเกิน ไม่หวานก็เติมใหม่ ลองชิมสิ คูสุกเร็ว คูแท้ไม่แป้งมัน หวานนะ ฮะ หวานใช่ไหม ใส่เข้าไป พอแล้วหวานมากแล้ว ละลาย พอหวานน่าจะได้ใส่ใส่เผือกเข้าไปเลย น้ำตาลละลายเร็วอยู่แล้วเจอความร้อน
ทั้งหมดนี่เหรอ
เอาเผือกเออเผือกใส่ก่อน
ฮะ
เอาเผือกใส่ก่อน
ใส่ทีเดียวเหรอ
นี่เผือกยังไม่สุกแล้วเนี่ย
ไม่รู้
เผือกยังไม่สุกใส่เผือกก่อน คนไปสักพักอ่ะ มาเลยควันร้อน
กระโดดใส่ไฟ
ไอ้ขาวละอ่อนสิ
อ๋อเหรอ
หนืดไหม หวาน มันจะหวานแล้วแหละ หวานใช่ไหม
หวานพอแล้วหวานมาก
เอาใส่กระโพดเข้าไปเลย
หวานมากไม่ดีเลี่ยน
ใส่กระโพดเข้าไปมันไม่ต้องหวานมากนะ อ่าข้าวโพดขาวครับข้าวโพดแดงไม่มี วันนี้มะพร้าวไม่มี ใส่เนื้อมะพร้าวด้วยน้ำมะพร้าวจะหอม อืมคนสักพัก อ่ะพอแล้ว ใส่คนสักพักก็พอแล้ว ร้อนนะ สาคู เอาละพอละ ยังยังไม่ได้เปิดเลย
อ้าว
ต่อไปทำ น้ำพริกราดหน้าฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป้งแป้งจะละลายแล้ว เทใส่เลยเทไปอ่าค่อยๆคนไป ถ้าคนตัวต้อง เออนั่นแหละเทให้หมดเลยพี่อ่ะ
หวานใส่เยอะเหรอ
ใส่ปูราดหน้าเยอะใส่ให้เยอะใส่หมดเลยไม่พอหรอก
ใส่นี่เหรอ
อืมเทไปเออ หอมหอมกะทิหอมมาก ให้หมดเลยเออ เออ พอให้หนืดๆอ่ะหนืดสักพักก็พอแล้ว
โอ้โห รั่วปะเนี่ย โอ้เมื่อกี้แป้งเหรอ
แป้งแป้งข้าวโพด ส่วนมันเหนียวนิดนิดนึงหนืดไหมมีความหนืดขึ้นไหม มันถึงนิดนึงให้มันเดือดขอบขอบนิดนึง
ไม่ ก่อนแตก
โอเคแป้งมันเราก็ได้นะครับเดี๋ยวจะไปตักราดหน้ากันนะครับผม เสร็จแล้วครับหน้าตาประมาณนี้โรยดังพริกลงไปแล้ว มันก็จะข้นๆขึ้นหน่อยอ่ะลองชิมดิลองให้บ้างให้ชิมเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง เป็นยังไง
หวาน
หวาน มันป่ะ
มันมัน
เมื่อกี้ลืมใส่เกลือ ใส่เกลือในน้ำราด
อืมน้ำมัน
มันมันเหรอ
ไม่ค่อยหวาน
เออ
มันอยู่
ถ้ามันมันแหละเผือกสุกไหมเผือก
สม
เออ ยังไงอร่อยไหม
อร่อย
โอเคผ่านแม่บ้านว่าอร่อยครับ ต้มสาคูแท้ ใส่ข้าวโพดใส่เผือก ทำแบบง่ายๆฮะ แม่บ้านว่าอร่อย โอเคปิดคลิปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่อง พ่อลูกเข้าครัวครอบครัวแฟมิลี่ โอเคครับ